เดือดระอุชาวเน็ตคอมเมนต์ใต้ภาพตงตงหลังมีข่าวลือเลิกกับเบส กลายเป็นข่าวที่หลายๆคนให้ความสนใจกับกรณีการเลิกราของพระเอกหนุ่มตงตงและเบสท์รักษ์วนีย์ หลังล่าสุดสาวเบสได้อันฟอลโล่อินสตาแกรมของตงตงและมีการเขียนแคปชั่นบอกว่าโสดมากจีบได้ จนทำให้หลายคนเกิดคำถามในใจ แห่ไปคอมเมนต์ใต้ภาพในอินสตาแกรมของตงตงกันเป็นจำนวนมาก และดุเดือดสุดๆ ตัวอย่างเช่น ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเป็นไปตามผู้ไม่ปรารถนาดีต้องการ สงสารผู้หญิงมากทุ่มเททุกอย่าง ขอให้เป็นแค่ข่าวลือ ตงตงอย่าทิ้งเบสไปไหน จับมือกันไว้ เบสรักตงตงมากเลย สงสารเบส ตงตงทำงานก่อนนะมีเงินแล้วค่อยหาแฟนน่ารักน่ารัก แต่งตัวเรียบร้อยเรียบร้อย ต้องเอาคนนอกวงการจะได้ไม่มีคนจับตามอง อะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ลืมๆไปอย่าคิดมาก ยังมีคนให้กำลังใจอีกเยอะ รอคำตอบจากน้องตงตงนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน และเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก ไม่อยากให้เป็นเรื่องจริงเลย รักแค่ไหนไม่สำคัญอภัยให้กันสำคัญที่สุด ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นจริงหรือไม่ ก็ต้องรอฟังจากปากของตงตงและเบสท์รักษ์วนีย์อีกครั้ง